เอาไก่1ชิ้น ไม่เอา3ชิ้นดีกว่า ไม่ละ เปลี่ยนใจละ เอา6ชิ้นเลยละกัน แต่ว่าขอทอดใหม่ๆนะ แป้งขอแบบกรอบๆไม่อมน้ำมัน แล้วก็ขอให้กรอบนานๆด้วยเพราะว่าต้องเดินทางไกลอะ
ไก่ร้านป้านี่กรอบนานอยู่แล้ว แต่รอหน่อยนะลูก
ค่ะ นี่แม่ค้าอีกนานไหม
ใกล้แล้วค่ะ
เมื่อกี้ก็บอกว่าใกล้มารอบนึงละ
หูยถ้าเกิดเรียกทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานฮะ
อะไรนะคะ
อ๋อเปล่าเมื่อวานบางแสนวันนี้ไปพัทยา
เมื่อกี้ก็บอกว่าใกล้มันรอบนึงละ
ก็เวลาทอดใหม่หมดเนี่ยก็ต้องรอจริงๆนะคะลูกค้า
คือนี่ต้องรีบไปปิดดีลกับลูกค้ารายใหญ่อะเป็นแค่ลูกจ้างขายไก่ทอดคงไม่มีวันเข้าใจหรอก
ก็ใช่ค่ะ ไม่เข้าใจ แต่ที่เข้าใจก็คือ คนทุกชั้นก็ควรรอให้เป็นนะคะ
นี่ป้า เจ้าของร้านเขาสั่งสอนให้มาด่าลูกค้าเหรอ จะบอกอะไรให้นะ ว่าเป็นแค่ลูกจ้างขายไก่ทอดไปวันๆแบบเนี้ย ขายกี่ปีกี่ปีก็ไม่วันรวยหรอก
อ้าวหนู ทำไมดูถูกอาชีพคนอื่นแบบนี้ล่ะ ถ้ารีบมากก็ไปก่อนก็ได้นะ
นี่แกกล้าไล่ฉันเหรอ ได้ นี่เบอร์เจ้าของร้านใช่ไหม ฉันจะโทรไปหาเจ้าของแฟรนไชส์ให้ไล่แกออก
ไม่ต้องโทรหรอกค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฉากนี้คุ้นๆ เหมือนเคยเห็นในละครคุณธรรม คุณคือ
ใช่ค่ะ ฉันคือประธานบริษัทขายไก่ทอด CKC ที่มาลงขายดูตลาดด้วยตัวเองค่ะ
นี่ แล้วจะรู้ได้ไงว่าคุณเป็นเจ้าของจริงอะ
อร่อยกรอบเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ที่ฉันรู้ว่าฉันเป็นเจ้าของที่ทำสูตรเองด้วยนะคะ ด้วยการใช้แป้งหมีคู่ดาว แป้งที่จะทำให้ความอร่อยคงที่ตลอดทั้งปีไม่ต้องเปลี่ยนสูตร แป้งที่ไม่อมน้ำมัน ดีต่อสุขภาพลูกค้า และประหยัดต้นทุนให้คนขาย แป้งที่จะทอดได้กรอบนาน 4 ชั่วโมง ไม่ใช่แค่แป้งทอดหมีคู่ดาวยังมีแป้งที่เหมาะกับเมนูอื่นอีกด้วย
ของเขาดีนะ ใครทำก็อร่อย และที่สำคัญเนี่ย ไม่แบ่งชนชั้นด้วย
จ้า ยอมแล้วจ้า
ใช่ค่ะ เพราะหมีคู่ดาวเป็นแป้งของทุกคน หมีคู่ดาวแป้งคู่ใจคู่ทุกสูตรเด็ด